ค่ะวันนี้ต้อยมาเบิกดีเก๊าท์นะคะนี่ค่ะสำหรับลูกค้าที่รอสั่งซื้อดีเก๊าท์ต้อยไว้นะคะ วันนี้ต้อยจะส่งช่วงไม่เกินบ่ายสองนะคะ แล้วก็สามารถรอรับพรุ่งนี้ได้เลยค่ะดีเก๊าท์เป็นสารสกัดจากธรรมชาติเจ็ดชนิดนะคะ ที่จะช่วยดูแลเรื่องโรคเกาต์โดยเฉพาะสำหรับท่านใดที่มีปัญหาปวดบวมแดง ที่ข้อเข่าหรือข้อนิ้วหรือส่วนอื่น มีกรดยูริกสูง ไตเสื่อมนะคะ แนะนำให้ทานดีเก๊าท์นะคะ ที่สั่งซื้อดีเก๊าท์กับต้อยไว้นะคะ ขอให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าท่านจะได้รับของแท้แน่นอนนะคะ ต้อยจะเบิกดีเก๊าท์จากบริษัททุกวันเลยค่ะ
ดีเก๊าท์เพื่อโรคเก๊าท์เพื่อคุณ โรคเก๊าท์เป็นโรคข้ออักเสบโดยมีสาเหตุมาจากภาวะกรดยูริกในเลือดสูง ส่งผลให้มีอาการปวด แสบร้อน บวมแดงตามข้อต่ออย่างเฉียบพลัน ดีเก๊าท์อุดมไปด้วย Rehmannia root หรือเสกตี ยาสมุนไพรจีนโบราณ ผสานกับแดนดีไลออน และกาโนเดอร์มาลูซิดัม หรือเห็ดหลินจือ มีคุณสมบัติช่วยฟื้นฟูไต และช่วยปรับระบบการขับกรดยูริกทางไตให้สมบูรณ์ขึ้น ทั้งยังมี wolfberry fruit หรือเก๋ากี้ อันอุดมไปด้วยสารฟลาโวนอยด์ โพลีฟีนอล แคโรทีน และไพราโซล ช่วยลดอาการปวดบวมอักเสบ เสริมสร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อและกระดูก และยังมีขมิ้นชัน กระชายดำ ที่สามารถขจัดสารพิษออกจากร่างกาย โดยเฉพาะในตับและไตได้อีกด้วย ให้ดีเก๊าท์ได้ช่วยฟื้นฟูสุขภาพของคุณ ดีเก๊าท์เพื่อโรคเก๊าท์เพื่อคุณ